เมื่อวานนี้ เพจ Facebook ของ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ได้เผยแพร่ข้อความของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ทรงน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ
ความว่า
หลานจ๊ะ เป็นพระสุรเสียงที่ก้องอยู่ในใจหลานเสมอ ทรงแนะนำกับผู้คนที่มาเฝ้าว่า
รูปรูป
นี่หลานฉัน หลานสิริวัณวรี ชื่อสิริวัณวรี เป็นชื่อที่ทรงเลือกพระราชทานด้วยพระองค์เอง พระนามนี้เหมือนเปลี่ยนชีวิตหลานให้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทรงเลี้ยงอบรมสั่งสอนหลานเปรียบเสมือนแม่ ทรงส่งเข้านอน พาสวดมนต์ด้วยกัน สอนในเรื่องกิริยามารยาทไทยและแบบสากล สอนประวัติศาสตร์ และมีเรื่องเล่าสนุกมากมาย ทรงให้ความเมตตาหลานเสมอ หลานมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมกิจกรรมกับสมเด็จย่าในทุกโมเมนต์ ตามเสด็จไปว่ายน้ำที่หัวหิน ทรงสอนหลานว่ายน้ำ ซึ่งท่านโปรดทะเลมาก
อีกหนึ่งความทรงจำคือการได้ตามเสด็จสมเด็จย่าไปตามที่ต่างๆเหนืออีสานใต้ ในช่วงเวลาตอนปิดเทอมที่เด็กๆหลายคนจะได้ไปเที่ยวเล่นเรียนพิเศษ แต่หลานรู้สึกว่าการได้ตามเสด็จสมเด็จย่าไปตามถิ่นทุรกันดาร นับเป็นการฝึกงานแบบไม่รู้ตัว ได้ซึมซับการทรงงานในแบบวิธีของท่าน และท่านจะมีวิธีการสอนหลานในแบบประสบการณ์จริง ให้ไปพูดคุยกับชาวบ้านลงมือทำเองได้เรียนรู้เรื่องต่างๆอย่างใกล้ชิด เกิดการซึมซับทำให้อยากเรียนรู้อยากทำต่อไป จุดที่อยากเป็นนักออกแบบและเรียนศิลปะ ก็เพราะมีสมเด็จย่าเป็นแรงบันดาลใจ รวมถึงการเรียนภาษาฝรั่งเศส ด้วยความคิดที่ว่าอยากรู้ว่าปู่กับย่าคุยอะไรกัน สมเด็จย่าส่งเสริมให้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ให้เรียนรู้ดนตรีไทยดนตรีสากล ทรงให้กำลังใจและตรัสชมการแสดงของหลานทุกครั้ง ทั้งทั้งที่ดีทั้งทั้งที่ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง จำได้ว่าเจ็ดโมงเช้าของวันหนึ่ง หลานได้ไปทูลลาสมเด็จย่าก่อนไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส ท่านทรงให้ข้อคิดที่มีค่ามาก ทรงเน้นย้ำเรื่องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทย การไปเรียนเมืองนอกแต่อย่าลืมความเป็นไทย นำส่วนดีของเขาเอามาปรับใช้ ท่านทรงเล่าให้ฟังว่าในยุคของท่าน ท่านมีวิธีการศึกษาอย่างไร ท่านไม่ได้สอนตรงๆแต่เป็นการสอนให้หลานรู้จักหาวิธีเรียนรู้ด้วยตนเองและต้องรู้อย่างถ่องแท้ เมื่อมาถึงวันนี้ หลานก็ไม่เคยคิดเลยว่าหลานจะทำได้ ทรงสอนให้มีความเข้มแข็งอดทนมุ่งมั่นและมีเมตตา ท่านมักจะตรัสชมประชาชนของท่านอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งที่หลานจำฝังใจคือ สิ่งที่สมเด็จย่าตรัสว่า คนไทย มีเลือดศิลปินอยู่ในตัว ต่อให้เขาเป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกร เมื่อได้รับการฝึกฝนทางศิลปะ เขาก็สามารถสร้างสรรค์ได้อย่างงดงาม สำหรับหลานสมเด็จย่า
จะไม่มีวันจากลาไปไหน ทุกสิ่งที่ท่านทรงห่วง ทุกสิ่งที่ท่านทรงรัก หลานจะเป็นธุระสานต่อให้ตลอดไป
เรื่องเล่าเช้านี้ หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีเดี๋ยวกลับมาครับ